สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้าศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง7สีเวลาเดิมครับบ่าย2โมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทย7สีครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ วิเคราะห์วิจารณ์มวยล่วงหน้านะครับ ก็นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ ถือว่าอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งว่ากันนะครับ ถือว่าได้นำข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจของท่าน ถือว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนอื่นครับที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อน 4 คู่ว่ามีใครกันบ้างนะครับ คู่แรกครับบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มพบกับเจ้า ไนท์ฮอกหรือว่าเจ้ายอดเพชรครับราชานนท์ครับ117 ปอนด์ คู่ที่2ครับ Facebook ฟาร์มสุกกระบือไทยครับพบกับเจ้าเด่นพรเพชรเอกปัตตานีครับ115 ปอนด์นะครับเคยประกบเจอกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยฉีกคู่ออกไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็โอกาสกลับมาเจอกันใหม่อีกรอบ คู่ต่อมาครับคู่รองครับเป็นมวยคู่นี้น่าจะเป็นมวยที่ น่าดูมากๆนะครับ เป็นมวยรูปร่างสูงยาวใหญ่ด้วยกันทั้งคู่เลย เดชพานุสอวงอมรพบกับเจ้าเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยครับคู่นี้ 112 ปอนด์นะครับคู่เอกเนี่ยเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับ เกียรติเพชรปะทะเพชรยินดีครับ พันศักดิ์ววันทบีครับเจ้าบ้านครับเปิดบ้านต้อนรับเจ้าเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ครับคู่นี้ 128 ปอนด์คู่นี้ใบกระดานเดิมเนี่ยพันศักดิ์จะต้องเจอกับเจ้า9ล้านสจแดนระยองนะครับแต่ว่า9ล้านเนี่ยแจ้งถอนออกไป ก็ถือว่าถ้าตามชื่อเนี่ยเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยมาเข้าเวรแทนนะครับ ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจร ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คู่แรกประจำรายการครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้านะครับ ถือว่าเอาข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ บุเรงนองลูกเฉพาะโรงต้มพบกับเจ้ายอดเพชรราชานนท์ครับใช้ชื่อเป็นเจ้าไนท์ฮอกราชานนท์นะครับคู่นี้ 117 ปอนด์ บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรือว่าเพชรเกียรติเพชรครับมวยจากกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรครับมวยคนจัดวัย 20 ปี 168 พื้นเพเป็นมวยบู๊ครับประเภทบู๊ดุดัน 3 ยกอันตราย 4-5 ในตัวใครตัวมันนะครับ แพ้เพชรไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ที่ช่อง 7 แพ้คะแนนเจ้าเพชรไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ที่วันลุมพินีครับล่าสุดชนะยก 3 รวยชัยอพิมพรครับที่เวทีมวยช่อง7สี 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาไฟล่าสุดมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับปล่อยต่อย 126 ปอนด์ คู่ชกเป็นเจ้ายอดเพชรราชานนท์ครับหรือว่าเกียรติไพศาลวันนี้ใช้ชื่อเป็นเจ้าไนท์ฮอกราชานนท์นะครับ ดีจี108 ปอนด์ครับแชมป์108 ปอนด์สนามมวยกีฬา มวยไทยภาคอีสานไปขออภัยครับภาคใต้นะครับมวยจากจังหวัดตรัง ซ้อมที่ราชานนท์นะครับอายุ 18 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทบูครบเครื่องครับ ประเภทกล้าบวกกล้าแลกกล้าชนเดินอัดเดินบทเดินบี้ครับหลังๆในหน้าเสือสภาพแวดล้อมเนี่ยดีมากครับคู่ขี้สูสีนิดหน่อยในราคาวิ่งตลอดเลยยอดเพชรตัวนี้ ชนะเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งที่จังหวัดตรังชนะชายใหญ่วอสุขสันต์ที่ช่อง 7ล่าสุดแพ้เพชรไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ที่ราชดำเนิน 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา 3 ยกแย่งกันเล่นแย่งกันต่อยอดเพชรหน้าเดียวเลยยก 4 หมดแรงนะครับวันนั้นก็เจ้าไทยแลนด์เล็กเนี่ยล่อเป้าเลยยก 4 ถือว่าขาดลอยเลยนะครับวันนั้น คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ117 ปอนด์เวทนี้ถือว่าเป็นเวทใหญ่นะครับเวทใหญ่สำหรับเจ้ายอดเพชรนะครับ บุเรงนองเนี่ยต่อยเวทใหญ่กว่านะครับ116 117 115ส่วนเจ้ายอดเพชรหลังๆเนี่ยต่อยต่างจังหวัดภูทรเนี่ยแถวสุราษฎร์เนี่ยต่อย49 50 กิโล มาต่อยในเมืองกรุงหลังคู่เอกก็ต่อยอยู่ประมาณสัก115ล่าสุดต่อยกับไทยแลนด์เล็ก116คู่นี้ถ้าพูดถึงหน้าเสือก่อนหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมเนี่ยโอ้โหยอดเพชรดีกว่า ประเภทตัวเงินดีมากวันนี้บุเรงนองได้เปรียบเรื่องเจ้าบ้านได้เปรียบคนจัดจริงแต่ว่าตัวเงินนี่เป็นรองนะครับเพราะว่ายอดเพชรเนี่ยแต่ละไฟต์เนี่ยเขาเล่นกันได้เสียมากๆครับ บุเรงนองต้นๆเนี่ยลุ้นได้ครับบูอาวุธหนักอาวุธแรงครับมีทีเด็ดทีขาดประเภท เขาเรียกว่ามีอาวุธลับเยอะครับแต่ถ้ากดเขาไม่ลงเนี่ยไปปลาเนี่ยลำบากนะครับ คู่นี้เนี่ย สภาพร่างกายเนี่ยบุเรงนองต้องยอมรับเลยว่าต่อยกับเจ้ารวยชัยไฟล่าสุด ขึ้นมาบรรยากาศรวยชัยดีกว่านะครับวันนั้นแต่ว่าผมมองว่ารวยชัยไฟล่าสุดทิ้งตัวง่ายไปหน่อยนะ วันนั้นนี่ถือว่านอนง่ายไปหน่อยบุเรงนองโดนก็ไม่ดีเหมือนกันวันนั้นก็จะทิ้งตัวเหมือนกันนะครับ คู่นี้เบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เจ้ายอดเพชรราชานนท์ครับความเชื่อถือดีกว่าหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินนี่ถือว่าเขาดันเล่นดันสู้ตลอดวันนี้เป็น บุเรงนองเนี่ยได้เปรียบแค่เจ้าบ้านครับแต่ว่าตัวเงินหน้าเสือเนี่ยผมบอกเลยว่ายอดเพชรไม่เป็นรองแน่นอนวันนี้ไปที่ยอดเพชรครับหรือว่าเจ้าไนท์ฮอกราชานนท์ครับ คู่ต่อมาครับ Facebook ฟาร์มสุกกระบือไทยมาอีกแล้วครับ Facebook โอ้โหถือว่า ช่อง 7เนี่ยดันมากๆเลยนะเจ้า Facebook ตัวนี้พบกับเด่นพรเพชรเอกปัตตานีครับ115 ปอนด์เคยประกบเจอกันมา เดือนกรกฎาคม ช่วงเดือนกรกฎาคมวันที่ 27 ที่ผ่านมาแต่ว่าเจ้าเด่นพรเพชรเนี่ยถอนออกไปนะครับ Facebook ฟาร์มสุกกระบือไทยนวพลคูติควายงามมวยจากกาฬสินธุ์ซ้อมที่กาฬสินธุ์ที่บ้านกับพ่อนะครับ16 ปี170 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงประเภทเดินบูเดินชนอาวุธความเป็นมวยนี่น้อยครับมีแต่ลูกแข็งแรงเดินบูเดินชน บทเขาอยู่ก็กินบทเขาไม่อยู่ก็ตัวใครตัวมันครับเสมอปูติน สวนน้ำธารคีรีที่ช่อง 7 กรรมการชูให้ปูตินชนะไปแล้วก็ดูใบคะแนนใหม่เรียกขึ้นมาชูเสมอนะครับวันนั้น3หนุ่ม3มุมแล้วก็มาชนะคะแนนปูตินสวนน้ำธารคีรีที่ช่อง 7 วันนั้นเนี่ยปูตินมาเข้าเวรแทนเจ้าเด่นพรเพชรคู่ชกในวันนี้นะครับก่อนหน้า Facebook ก็แพ้เจ้าคีเลียนพุ่มพันม่วงมานะครับก็ต่อยช่อง7สีไว้เนี่ย ประมาณ1 2 3 4ไฟนี้ไฟที่5นะไฟนี้ไฟที่6ครับขอไปไฟที่6ถือว่าหลังๆเนี่ยต่อยช่อง7สีเนี่ยแพ้บ้างชนะบ้างแต่ก็มีรายการตลอดนะ Facebook คู่ชกครับเด่นพรเพชรเอกปัตตานีหรือว่าสอสันเพชรมวยสงขลาซ้อมอยู่ที่สอสันเพชรนะครับที่จังหวัดสงขลาวัย19ปี172เซนติเมตรครับซ้อมอยู่กับพวกฉลามเงินฉลามทองนะก็เป็นมวยประเภทเข่าครบเครื่องครับหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินของทีมงานชุดสายใต้เอกปัตตานี3ไฟหลังสุดมีต่อยไปที่สุราษฎร์นะครับที่ต่างจังหวัดซะเป็นส่วนใหญ่เพิ่งเข้ามาต่อยในเมืองกรุงไฟแรกไฟนี้เป็นไฟที่2นะครับแพ้แสงศักดาบอยท่าฉางที่สุราษฎร์นะครับ113ปอนด์ชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองค้ายแก๊สที่อ้อมน้อยวันนั้นศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS 1 มีนาคมปี 68 แล้วก็ขึ้นรายการกับเจ้า เฟซบุ๊กคู่ชกนี่แหละครับมา1ไฟช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ก็ไม่พร้อมแจ้งถอนออกไปเป็นเจ้าปูตินวันนั้นมาต่อยแทนนะครับ คู่นี้ถ้าพูดถึงฟอร์มหลังไฟล่าสุดเลย Facebook ต่อยดีมากฟันนั้นเนี่ยถือว่าเขาเรียกว่าเขาแก้จุดถูกทรงนะมวยเนี่ยก็ไม่กดดันด้วยมวยเด็กเนี่ยต่อยแบบไม่กดดันเพราะว่าไม่มีเดิมพันแล้วก็ต่อยแบบเขาเรียกว่าคือต่อยได้แบบตามใจอ่ะตามสั่งอ่ะ Facebook วันนั้นเนี่ยถือว่าเดินอัดเดินบทเดินบี้เนี่ยถือว่าอาวุธเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงขึ้นเยอะเลยแล้วก็หัวใจดีด้วยยิ่งโดนยิ่งเดินครับ ส่วนเจ้าเด่นพรเพชรไฟล่าสุดโอ้โหหน้าเสือบรรยากาศราคาเนี่ยถือว่า อุ้มเอาเลยก็ว่าได้ครับวันนั้นในเจมส์ศักดิ์มวยก็ไม่ถึงกับแพ้หรอกแต่ว่าวันนั้นแพ้บรรยากาศแพ้หน้าเสือราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรง คู่นี้ส่วนตัวเนี่ยชอบ Facebook ฟาร์มสุกกระบือไทยนะผมชอบลูกแข็งแรงครับคู่นี้เข่าชนเข่าหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมตัวเงินเนี่ยถือว่าไม่ห่างนะคู่นี้ดันเล่นดันสู้ตลอด Facebook วันนี้ก็ทีมงานชุดของ PK วันฉลองก็น่าจะมาค้ำมาดันสู้ส่วนเจ้าเด่นพรเพชรก็ของพี่เอกปัตตานีไม่รู้ว่าพรรคพวกของทีมงานพวกหนึ่งชัยวัฒน์อาจจะดันช่วยนะเพราะว่าเขาเป็นพรรคพวกกันก็เล่นด้วยกันทุกไฟเลยครับแต่ก็เด่นพรเพชรก็ยังเป็นมวยที่ใหม่อยู่ครับเพิ่งต่อยมาไม่กี่ไฟนะครับก็สดจากใต้ครับก็เพิ่งเข้ามาต่อยในเมืองกรุงไฟนี้เป็นไฟที่2ครับ คู่นี้ไปที่ Facebook ครับจะชนะเด่นพรเพชรเอกปัตตานี คู่3รองคู่เอกครับสูงยาวใหญ่ทั้งคู่เลยคู่นี้เดชพานุสพงษ์อมรพบกับเจ้าเพชรนพเดชมวยไทย112ปอนด์ครับ เดชพานุสพงษ์อมรจากยุทธกองสืบรัตนพานุตัวเดียวกันครับจากจังหวัดสุราษฎร์ซ้อมสพงษ์อมรครับ19ปี180สูงยาวใหญ่เลยเป็นมวยขวา มวยเข่าขวางเสียบขวางแทงครับ ชนะเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่สตูลครับชนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ช่อง7ชนะเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมที่ราชดำเนินครับ31 กรกฎาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนพเดชเล็กสิทธิ์นพเดชลูกชายของนพเดชเซงเซมิวยิมครับ มวยบุรีรัมย์ครับซ้อมอยู่ที่นพเดชมวยไทยครับอยู่กับพ่อนะครับมวยตัวนี้ก็17 ปี174เซนติเมตรสูงยาวเป็นมวยเข่าขุนเข่าอ่อนแอนนะครับหลังๆนี่ก็ถือว่าอยู่ได้แล้วก็เป็นมวยที่ดูไปดูมาเนี่ยหัวใจดีมากนะเมื่อก่อนมาเนี่ยไม่เท่าไหร่นะเป็นมวยทรงอ่อนแอนโคงเคงหน่อยยืนมวยก็ไม่นิ่งแต่ว่าโอ้โหรูปร่างช่วงชกเขาสูงยาวอ่ะเวลาขวางเวลาค้ำเวลาเสียบนี่ถือว่าอาวุธดีมาก ชนะยก2เพชรเมืองทองสพงษ์อมรที่อ้อมน้อยชนะยอดกันช้านครศรีที่อ้อมน้อยครับชนะเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่ราชดำเนิน3 สิงหาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ดูจากฟอร์มหลังเนี่ย เดชพานุชนะเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่สตูลช่วงนั้นเพชรประภาพรก็สดๆนะ ตั้งแต่เพชรประภาพรเนี่ยแพ้เดชพานุมาก็ไม่มีสภาพเลย ชนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์โอ้โหวันนั้นเนี่ยฝีมือเป็นรองแต่ว่าอาศัยความใหญ่เดินค้ำเดินเสียบอยู่ ล่าสุดชนะเพชรอนุวัฒน์เพชรอนุวัฒน์ก็ไม่มีสภาพเลยบีบลงมาต่อย112นี่ไม่มีแรงเลย ส่วนเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยชนะยอดกันก็ใหญ่กว่า ชนะเพชรเมืองทองวันนั้นก็แข็งแรงกว่านะครับล่าสุดชนะเพชรประภาพรขึ้นมาราคาดีแต่ว่าต่อยไปต่อยมาไม่มีแรงครับเพชรประภาพร2ยกหมดแรงคู่นี้ก็ชนะมวยไม่มีสภาพมาด้วยกันทั้งคู่นะ อาวุธมวยทรงมวยคล้ายๆกันครับใหญ่ยาวด้วยกันทั้งคู่เลยแต่ว่าตามข้อมูลในเดชพานุยาวกว่านะครับ180เซนติเมตรกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวย 50-60 ไฟต์ด้วยกันทั้งคู่ บรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมไม่ห่างคู่นี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ เดชพานุสพงษ์อมรครับคู่นี้ผมชอบไม่มากนะ คือชอบตรงที่เขาเรียกว่าได้เปรียบเรื่อง การผ่านมวยแล้วกันเดชพานุเนี่ยผ่านมวยตัวดีๆมาค่อนข้างที่จะเยอะกว่าชื่อมวยเนี่ยดูจะดีกว่าก็เดชพานุตัวนี้ก็ต่อยสมัยก่อนน่าจะเป็น มวยของชุดของกลุ่มพลังใหม่นะเจ้าเดชพานุตัวนี้หลังๆก็มาต่อยที่ศึก สายของเกียรติเพชรอยู่เป็นประจำนะครับ คู่นี้ก็เดชพานุหลังๆเจอมวยดีๆมาล่าสุดเจอรุ่นพี่กระดูกดีมากแต่ว่ารุ่นพี่ไม่มีสภาพนะครับส่วนเจ้าเดชเพชรนพเดชเนี่ยก็เจอมวยที่ไม่มีแรงคู่นี้ก็คู่ขี้สูสีแหละแต่ก็ยังมองไปที่เจ้าเดชพานุใหญ่กว่านิดนึงครับเข่าในในขวางค้ำเดินเสียบดูแข็งแรงกว่า ส่วนคู่เอกครับพันศักดิ์ววันทวีพบกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์128 ปอนด์ต่างศึกต่างสายครับพันศักดิ์ครับเจ้าบ้านครับมวยจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมเกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัด25 ปีครับส่วนสูง167เซนติเมตร พื้นเพเนี่ยเป็นมวยประเภทครบเครื่องนะเป็นมวยขวาแต่ว่าไฟเตอร์ก็ได้หรือว่าเข่าก็ไม่เชิงครับตัวนี้มีทุกลูกแข็งแรงมากสมัยก่อนก็เขาเรียกว่าลุ่มๆดอนๆนะความเชื่อถือความมาตรฐานก็ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าหลังๆเนี่ยสดเหลือหลายครับฟอร์มสดแล้วก็แข็งแรงมาก ชนะคะแนนครับเจ้าพลังบุญวอสันใต้ที่ วันลุมพินีครับแพ้นอกยก3แหลมสิงห์สอเดชาพันธ์ที่วันลุมพินีชนะสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินที่ช่อง7 10 สิงหาคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเจ้าเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์เพชรทานโบกออาดิศักดิ์ มวยชุมพรซ้อมต่อสุรัตน์24 ปี 172 เซนติเมตรครับมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือ ล็อกลัดมัดตีปั้มตีมีนอกมีในครับอาวุธดูหลากหลายนะ3ไฟหลังสุดมีชนะคิวทองนุ้ยสิวเมืองที่ราชดำเนิน ชนะมังกรเหล็กเปิ้ลนครที่ราชดำเนินล่าสุดแพ้เฉียบขาดปอพงสว่างที่เวทีมวยราชดำเนินครับ31 กรกฎาคมที่ผ่านมาวันนั้นชิงแชมป์พายทีวีนะครับแพ้ให้กับเจ้า เฉียบขาดไว้นะครับน่าจะชิง127หรือ128นี่แหละแต่ว่าต่อยกันสักประมาณ126 ปอนด์นะครับวันนี้ต่อย128ครับต่อยกลางวันครับเวทนี้พันศักดิ์ใหญ่กว่านะพันศักดิ์ก็ต่อยเวท127 128เป็นประจำแล้วก็ชกกลางวันอยู่สม่ำเสมอช่องเจ็ดสีนี่เจ้าบ้านเลยก็ว่าได้ครับส่วนเพชรน้ำหนึ่งก็เป็นมวยตอนกลางคืนน่ะมาเยือนด้วยพันศักดิ์ได้เปรียบเจ้าบ้านเป็นมวยต่อยกลางวันส่วนเจ้าเพชรน้ำหนึ่งมาเยือนเป็นมวยต่อยกลางคืนก็ต้องดูว่าจะต้านพันศักดิ์อยู่หรือเปล่า คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมยังชอบที่เจ้าบ้านนะพันศักดิ์ววันทวีพันศักดิ์สบดินฟาร์มครับลูกบูลูกสู้ลูกแข็งแรงดีกว่าความเป็นมวยฝีมือเชิงชก เพชรน้ำหนึ่งตัวนี้ก็จัดจ้านพอตัวนะแต่ว่าหลังเขาเรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งตัวนี้ออกทรงประเภทเข่าในเหนียวหนึบอ่ะคู่นี้ก็ไปที่ทางด้านเจ้าพันศักดิ์ววันทวีครับผมมองว่าแข็งแรงกว่านะครับจะชนะเพชรน้ำหนึ่ง ต่อสุรัตน์ครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปว่านักมวยชอบ4คู่ในรายการนะครับศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่21 กันยายน 2568 3 ดาวแล้วก็5 ดาวเดี๋ยวรอหลังวันชั่งวันชกกันอีกทีผมจะมาสรุปลงลึกรายละเอียดให้อีกรอบคู่แรกประจำรายการครับชอบไปที่เจ้าไนท์ฮอคราชานนท์ครับหรือว่าเจ้ายอดเพชรราชานนท์ครับคู่ที่2ชอบ Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยคู่ที่3ชอบยอดพานุสพงษ์อมรคู่4คู่เอกชอบที่พันศักดิ์ววันทวีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ